ร้านลีมอเตอร์โคราชนะครับ ตัวนี้คูโบต้านะครับ บี เจ็ดพันหนึ่ง นะครับ บี เจ็ดพันหนึ่ง นะครับ สภาพยางสวยปิ๊งเลยนะครับ ครับโรตารี่ขนาดเมตรสิบนะครับโรตารี่ขนาดเมตรสิบนะครับ ความยาวของตัวรถนะครับ ความยาวของตัวรถตกอยู่ที่เมตรเก้าสิบนะครับจากหัวถึงท้ายนะครับไม่รวมโรตารี่นะครับฐานล้อหน้ากว้างอยู่แปดสิบนะครับ ฐานล้อหน้ากว้างอยู่แปดสิบนะครับฐานล้อหลังนะครับกว้างอยู่เก้าสิบนะครับ จากร้านลีมอเตอร์โคราชนะครับ ถนนมิตรภาพ ตำบลบิงอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่ครับคูโบต้า บี เจ็ดพันหนึ่ง นะครับ รถทุกคัน นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นไม่ผ่านการใช้งานในเมืองไทยนะครับ ชั่วโมงจริงนะครับชั่วโมงจริง ครับนี่ครับ สภาพคล่องตัวนะครับพี่น้องครับ สนใจติดต่อได้ที่เพจลีมอเตอร์โคราชหรือ Facebook ลีมอเตอร์นะครับหรือจะมาเยี่ยมชมทดลองขับได้ที่ โชว์รูมเรานะครับลีมอเตอร์นะครับตั้งอยู่ถนนมิตรภาพกิโลเมตรที่สามสิบนะครับ ถนนมิตรภาพมุ่งหน้าสู่พิมายนะครับ เลยแยกโนนสูงมาสามกิโลนะครับ ก็กราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่มีอุปการะคุณต่อลีมอเตอร์โคราชสวัสดีครับ เฮงเฮงรวยรวยปังปังครับ เฮงเฮงรวยรวยปังปังครับยางสวยมากเลยนะครับยางสวยมากยางหลังสวยปิ้งเลยนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับตามสภาพนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ